มารู้จักหุ้น MRVL หรือ Marvell Technology ใน 1 นาที หนึ่งในผู้นำด้านชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่อยู่เบื้องหลังโลก AI Cloud และ Data Center ครับ Marvell ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1995 ที่ซิลิคอนวัลเลย์โดย 3 ผู้ก่อตั้ง และปัจจุบันกลายเป็นบริษัทชิประดับโลก บริษัทนี้เชี่ยวชาญการออกแบบชิปที่ใช้ใน Data Center AI Cloud และเครือข่ายขนาดใหญ่ทั่วโลก ราคาหุ้น MRVL ล่าสุดอยู่ราว 71 ดอลลาร์ มูลค่าบริษัทกว่า 60 พันล้าน YTD ลบ 37%และเป็นหุ้นเติบโตที่ไม่ได้ปันผล ล่าสุด Marvell เลิกพัฒนาชิป AI สำหรับคลาวด์รายใหญ่ และขายบริษัท Automotive Ethernet มูลค่า 2.5 พันล้านดอลลาร์ เพื่อโฟกัสบริษัท AI และ Data Center ข่าวสำคัญล่าสุดคือ การสูญเสียผู้ก่อตั้งเซหัดสุตาจา และรายงานผลประกอบการที่ทำให้ราคาหุ้นผันผวน MRVL มีจุดแข็งคือความเชี่ยวชาญด้าน Data Infrastructure และกระแสเงินสดที่ดี แต่ยังมีความเสี่ยงจากการขาดทุนและการแข่งขันสูง สรุปแล้ว MRVL เป็นหนึ่งในหุ้นที่น่าจับตาในโลก AI และ Data Center แต่ก็มีความเสี่ยงที่ต้องระวัง การลงทุนต้องมีสติ ศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจนะครับ